เริ่มต้นการประมวลผล เรียบเรียงจินตนาการ ถ่ายทอดเป็นเรื่องราว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ เล่านิทานให้ฟัง ที่ซึ่งเทคโนโลยีและความฝัน จะนำพาคุณไปสู่โลกใบใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
ครอบครัวนักผจญภัย กับขบวนจักรยานแห่งความเชื่อใจ
วันอาทิตย์ที่สดใส ครอบครัวนักผจญภัย เดินทางไปยังสวนพฤกษศาสตร์อีกครั้ง วันนี้มีกิจกรรมพิเศษคือการปั่นจักรยานชมธรรมชาติริมป่าชายเลน และยังมีเส้นทางวิบากเล็กๆสำหรับนักปั่นที่ชอบความท้าทาย หมากกุ๊กูเห็นจักรยานคันเล็กสีฟ้าสดใส ก็ตาเป็นประกาย ผมขอปั่นเองได้ไหมครับพ่อ เขาถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ พ่อมองหน้าลูกชายด้วยความรักและชื่นชมในความกล้าหาญ ได้สิลูก พ่อเชื่อว่าหมากกุ๊กกูทำได้ แต่ต้องปั่นตามขบวนอย่างระมัดระวังนะ การจัดขบวนจักรยานจึงเริ่มต้นขึ้น พ่อปั่นจักรยานคันใหญ่ โดยมีเฌอหมาอิ้วซ้อนท้ายเป็นคนนำทาง เธอมีแผนที่เส้นทางป่าชายเลนอยู่ในมือ หมากกุ๊กกูปั่นจักรยานคันเล็กตามมาด้วยความมุ่งมั่น และปิดท้ายขบวนอย่างใกล้ชิดคือแม่ คอยดูแลและให้กำลังใจลูกชายคนเล็กอยู่เสมอ การปั่นในช่วงแรกเป็นไปอย่างราบรื่น ลมเย็นสบายพัดเอื่อยๆ เสียงนกร้องเจี๊ยวจ้าว ทิวทัศน์ของป่าชายเลนเขียวชอุ่มสวยงาม หมากุกูปั่นตามพี่สาวและพ่ออย่างตั้งใจ แม้จะต้องออกแรงมากกว่า แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เมื่อถึงทางแยก เฌอหมาอิ้วชี้ไปยังเส้นทางวิบากเล็กๆ ที่มีเนินดินและทางแคบๆ พ่อคะ เราลองไปทางนั้นกันไหมคะ น่าสนุก พ่อหันไปมองหมากุ๊กกูที่กำลังปั่นตามมา หมากุ๊กกูอยากลองไปทางวิบากด้วยกันไหมลูก หรือจะปั่นเลาะไปตามทางเรียบกับแม่ หมากุ๊กกูมองเส้นทางวิบากด้วยความท้าทายในแววตา ก่อนจะหันมายิ้มให้พ่อ ผมขอลองครับพ่อ ผมจะตามไปให้ทัน ขบวนจักรยานจึงแบ่งออกเป็นสองสาย พ่อกับเฌอหมาอิ้วเลี้ยวเข้าไปในเส้นทางวิบากที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและท้าทาย ส่วนแม่ยังคงปั่นตามหมากุ๊กกูไปในเส้นทางเรียบที่ขนานกันไป แม้จะอยู่คนละเส้นทาง แต่พวกเขาก็ยังคงมองเห็นกันและกันอยู่เสมอ ในเส้นทางวิบาก พ่อสอนเทคนิคการทรงตัวและการขึ้นลงเนินให้เฌอหมาอิ้ว ส่วนหมากุ๊กกูในเส้นทางเรียบก็พยายามปั่นให้ทันแม่ เขาต้องออกแรงมากขึ้น ตั้งใจมากขึ้น และมีสมาธิมากขึ้น ถึงแม้จะเหนื่อย แต่ทุกคนก็สนุกสนานกับการปั่นจักรยานในเส้นทางของตัวเอง พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเอง และในขณะเดียวกันก็รู้ว่ามีคนที่คอยดูแลและให้กำลังใจอยู่เสมอ เมื่อถึงจุดนัดพบ ทุกคนก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ใบหน้าแดงก่ำด้วยความเหนื่อย แต่ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ มากุกูเล่าได้น้ำเสียงตื่นเต้นถึง เนินดินที่เขาสามารถปั่นข้ามไปได้ด้วยตัวเอง เฌอหมาอิ้วก็เล่าถึงทางแคบที่เขาทรงตัวผ่านไปได้อย่างหวุดหวิด คืนนั้นทุกคนนอนหลับสบายด้วยความสุขและความทรงจำดีๆ ของการปั่นจักรยานร่วมกัน และในโลกแห่งความฝัน การเดินทางบนจักรยานครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ก็ได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาพบว่าตนเองกำลังขี่จักรยานวิเศษที่ไม่ต้องออกแรงปั่นลอยอยู่บนเส้นทางสีรุ้งที่ทอดยาวไปในท้องฟ้า ที่นี่คือเส้นทางแห่งความมุ่งมั่น จุดหมายปลายทางของพวกเขาคือ หอคอยแห่งความสำเร็จที่ตั้งตระหง่านอยู่บนหมู่เมฆเบื้องหน้า ทันใดนั้นเอง ปรากฏร่างของนักปั่นผู้มีปีกสีขาวบริสุทธิ์ เขาคือ ทูตแห่งการเดินทาง ยินดีต้อนรับนักผจญภัยผู้กล้าหาญ เพื่อไปให้ถึงหอคอยแห่งความสำเร็จ พวกเจ้าต้องเดินทางไปตามเส้นทางแห่งความมุ่งมั่นนี้ โดยแต่ละคนจะต้องเลือกเส้นทางของตัวเอง แต่ทุกคนต้องไปถึงจุดหมายพร้อมกัน ทูตแห่งการเดินทางได้ชี้ไปยังเส้นทางที่แยกออกเป็นสามสาย ทางเรียบแห่งความสม่ำเสมอ ทางวิบากแห่งความท้าทาย และทางลัดแห่งการเรียนรู้ พ่อกับเฌอหมาอิ้วมองหน้ากัน พวกเขาตัดสินใจเลือกเส้นทางวิบากที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและเนินเขาชัน แม่มองไปที่หมากกุ๊กกูแล้วยิ้ม เธอเลือกเส้นทางเรียบที่ดูเหมือนจะง่ายกว่า แต่ก็ต้องอาศัยความสม่ำเสมอในการปั่นเพื่อให้ตามทัน ส่วนหมากกุ๊กกู เขามองไปที่ทางลัดที่ดูเหมือนจะเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยว และมีป้ายบอกทางแปลกๆอยู่ตลอดสองข้างทาง ผมอยากลองทางนี้ครับ เขากล่าวด้วยความมั่นใจ ขบวนจักรยานในฝันจึงแยกออกเป็นสามสาย พ่อกับเฌอหมาอิ้วเผชิญหน้ากับเนินเขาที่สูงชันและทางแคบ พวกเขาต้องช่วยกันออกแรง บางครั้งพ่อก็ต้องช่วยดันจักรยานของลูกสาวขึ้นเนิน แต่พวกเขาก็หัวเราะและให้กำลังใจกันตลอดทาง แม่ปั่นจักรยานไปตามทางเรียบอย่างสม่ำเสมอ เธอคอยมองไปข้างหน้าและข้างหลัง เพื่อให้แน่ใจว่าลูกชายคนเล็กยังคงตามมาทัน เธอเป็นเหมือนลมใต้ปีกที่คอยสนับสนุนและให้ความมั่นใจแก่หมากุ๊กกู ในทางเส้นทางวิบาก หมากุ๊กกูจะต้องเจอกับคำถามและปริศนาต่างๆ ที่ปรากฏขึ้นตามป้ายบอกทาง เขาจะต้องใช้ความคิดและไหวพริบในการแก้ปัญหาเพื่อหาเส้นทางที่ถูกต้อง บางครั้งเขาก็หลงทาง แต่เขาก็ไม่ยอมท้อถอย และทุกครั้งที่เขาแก้ปริศนาได้ เขาก็จะได้รับดาวแห่งปัญญาเป็นรางวัล
เมื่อใกล้ถึงหอคอยแห่งความสำเร็จ เส้นทางทั้งสามสายก็กลับมารวมกันอีกครั้ง ทุกคนมาถึงพร้อมกันอย่างน่าอัศจรรย์ แม้จะผ่านเส้นทางที่แตกต่างกัน แต่พวกเขาก็ได้เรียนรู้และเติบโตในแบบของตนเอง ทูตแห่งการเดินทางปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพร้อมรอยยิ้ม พวกเจ้าได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การเดินทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่มีเส้นทางเดียว ทุกคนมีวิธีการและจังหวะของตัวเอง สิ่งสำคัญคือความมุ่งมั่น ความเชื่อมั่นในตนเอง และการรู้ว่ามีคนที่คอยสนับสนุนอยู่เสมอ เมื่อมองขึ้นไปยังหอคอยแห่งความสำเร็จ พวกเขาพบว่าที่ยอดหอคอยไม่ได้มีรางวัลหรือสมบัติใด ๆ ตั้งอยู่ แต่กลับมีกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนภาพของพวกเขาทั้งสี่คน ในขณะที่กำลังยิ้มให้กันและกันอยู่ ความสำเร็จที่แท้จริง ทูตแห่งการเดินทางกล่าว คือสายใยความรักและความเชื่อใจที่เรามีให้กันและกันตลอดการเดินทางต่างหาก ทุกคนตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่เข้มแข็งและมั่นใจมากขึ้น หมากุ๊กกู๋รีบหยิบสมุดวาดภาพของตัวเอง มาวาดรูปเส้นทางวิบากและปริศนาที่เขาเจอในฝัน เฌอหมาอิ้วก็เล่าให้พ่อฟังถึงเทคนิคการทรงตัวที่เธอเรียนรู้ ส่วนแม่ก็ยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้เห็นลูกชายเติบโตขึ้นอีกก้าว และในวันนั้น พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการเดินทางของชีวิตนั้น เต็มไปด้วยเส้นทางที่หลากหลาย บางครั้งเราอาจจะต้องเดินคนเดียว บางครั้งเราก็มีเพื่อนร่วมทาง แต่ไม่ว่าเส้นทางจะเป็นอย่างไร การมีความเชื่อมั่นในตนเอง การมีคนที่คอยสนับสนุน และการเรียนรู้ที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่น คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงได้เสมอ
สิ้นสุดการถ่ายทอดเรื่องราวสำหรับตอนนี้ แต่ระบบจินตนาการของเรายังคงประมวลผลนิทานบทต่อไปอยู่เสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ หากชื่นชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่อง เอ ไอ เล่านิทานให้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอ ไอ ตัวนี้สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีครับ